คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ที่แต่คนเนี่ยแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ มีคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมขาทางด้านพลเมืองดีเขาถ่ายเก็บไว้ค่ะ ในคลิปเนี่ยมันจะเห็นว่ามีรถเก๋งสีทองคันหนึ่งค่ะ ขับอยู่ดีๆ แต่ว่าประตูหลังมันเปิดอยู่ หลังจากนั้นเห็นมือไม้อะค่ะโผล่ออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มือกับเท้าเนี่ยถูกมัดอยู่นะคะ หลังจากนั้นเธอร้องขอความช่วยเหลือค่ะ ให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
รัดมือ เรียกด้วยเรียกด้วยตำรวจอยู่ตรงนู้นน่ะ ให้พี่ผู้หญิง เรียกตำรวจค่ะตรงนู้นน่ะ
เป็นไรอ่ะพี่
ทำไมต้องมัดเท้าอ่ะ
เอาอ่ะ
คุยกันดีๆก็ได้
ไม่ใช่ก็คุย
เลิกกับหนูไปแล้วค่ะพี่แล้วหนูแล้วเขามาจับตัวหนูค่ะ
เรามาคุยกันดีๆพี่ เดี๋ยว
เขาหนีไปกับชู้พี่
ข้างหน้ายังไงพี่ก็ต้องโดนด่านอยู่แล้ว
พี่จอดเถอะจอดเถอะคิว
เออ มันอันตรายคนอื่นมันเดือดไอ้นี่ไง
พี่เขาหนีไปกับชู้พากลับบ้านเนี่ย
พี่ก็มาคุยกันดีๆก่อน
เมียผมมันหนีไปอยู่กับชู้
หนีไปกับชู้อ่ะพี่
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่ะ
กลางถนนแบบนี้เลยอะ
อันตรายมากๆ แล้วคนใช้รถใช้ถนนตรงนั้นเขาก็ตกใจเห็นแบบนี้
แล้วโชคดีที่พี่คือพลเมืองดีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาสังเกตเนาะเขาพยายามที่จะช่วยนะ
ค่ะ ทีนี้เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วง 4:30 ค่ะ คือผู้เสียหายเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นในรถ เธอชื่อคุณดารณีค่ะอายุ 26 ปี คือคุณดารณีเนี่ยเธอถูกผู้ชาย 2 คนในรถเก๋งคันนี้นะทำร้ายร่างกายภายในรถค่ะ รถคันนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางแยกทุ่งครุนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเนี่ยเขาก็เลยมีการสกัดจับค่ะ รถยนต์คันนี้พอจับได้ก็พบว่าเจอปิติภูมิค่ะ เป็นคนขับรถ แล้วก็รัฐพงศ์เป็นคนที่นั่งด้านหลังกับทางด้านของคุณดารณีนะคะ คือคุณดารณีเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ เธอถูกใช้เชือกเนี่ยมัดแขนมัดขา แล้วตอนแรกเนี่ยถูกปิดปากด้วยเทปกาวอะนะคะ คือพอโดนจับไปเนี่ยทางด้านของตำรวจเขาก็มีการสอบสวนกัน สรุปคือทางด้านดารณีผู้เสียหายเนี่ยเธอเป็นแฟนเก่าของรัฐพงศ์คนที่นั่งด้วยกันอย่างที่พี่ปุ้ยเห็นเมื่อกี้ค่ะเธอบอกว่าเขาหนีไปกับชู้คือปมเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของความหึงหวงค่ะดารณีเนี่ยมีการบอกเลิกกับรัฐพงศ์ไปแล้วนะคะทำให้รัฐพงศ์เนี่ยไม่พอใจพอไม่พอใจเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเลิกแล้วก็ไปคบกับคนใหม่ก็เลยทำท่าทีสร้างสถานการณ์ว่าให้ผู้หญิงลงมารับของ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นพอผู้หญิงเขาลงมารับของเนี่ย ผู้ชายก็มีการกระชากฝ่ายหญิงขึ้นรถแล้วก็มัดมือมัดเท้าเลยค่ะจากนั้นก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันภายในรถนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมคือริมถนนประชาอุทิศเนี่ยเมื่อวานนี้ตอน 4:30 นอย่างที่บอกไปนะคะ
โอ้กำลังเลิกเรียนเลยนะตอนนี้นะ
ใช่ตอนนั้นนี่คือการจราจรกำลังคับคั่งเลยค่ะพี่ปุ้ยก็จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีบอลทอง
ค่ะ
นะขับมาตามถนนประชาอุทิศค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเสียงแตรจากพลเมืองดีนี่แหละค่ะที่เขาบีบ
นี่ไง
นี่ไงมาละ
ขอความช่วยเหลืออยู่ตลอด เนี่ยแหละค่ะคือเห็นได้ว่ารถก็ไม่ได้ว่าขับได้เร็วเลยนะคะ
ค่ะรถมันติดเนาะ
ใช
แล้วก็ข้างๆเป็นมอเตอร์ไซค์ภาพนั้นตัดมาเลยแล้วก็มีผู้ชายวิ่งมาพยายามที่จะยัดน้องใส่เข้าไปในรถเหมือนเดิม
่ ถูกต้องค่ะแต่ในระหว่างนั้นเองเนี่ยเสียงแตรก็คือมีขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ทีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถติดทำให้รัฐพงศ์ผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะลงจากประตูด้านหลังพยายามจะดันดารณีกลับเข้าไปในรถนะคะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งที่จะเป็นอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิดนะคะก็จะเห็นว่าทางด้านของรถเก๋งสีบรอนทองคันนี้ขับมาด้วยความเร็วนะคะก็จริงๆคือมันจะมีช่วงหนึ่งแหละที่ขับมาด้วยความเร็วแต่ว่าด้วยความที่รถมันเยอะเนี่ยขับเร็วมาก
ค่ะ ตรงช่วงนี้มันว่างมันโล่ง
แล้วคือ ใช่ค่ะเดี๋ยวมีภาพสโลว์ให้คุณผู้ชมดูคือจะเห็นว่าเขาก็ขับมาค่อนข้างเร็วนะแล้วก็ มีรถพลเมืองดีเนี่ยขับตามมาตลอดเส้นทางค่ะ
ค่ะ แล้วเหมือนประมาณว่าตกลงรัฐพงศ์คือคนขับนะและไอ้คนที่จับอยู่นะเป็นเพื่อนเขาที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ปิติภูมิ
เมียผมมี เมียผมมีชู้อะไรประมาณนี้แต่จริงๆก็ไม่มีสิทธินะอย่างว่าเขาจะมีชู้อะไรก็ไปตกลงกันเลิกลากันไม่ใช่มาลักพาตัวแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะคะล่าสุดเนี่ยทางด้านของดารณีนะคะน้องผู้เสียหายคนนี้เนี่ยเขาเดินทางไปที่สน.ทุ่งครุแล้วก็ไปเจอกับครอบครัวของอดีตสามีเนี่ยแหละเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยทางด้านของแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือพยายามที่จะขอโทษเธอนะคือทางด้านคุณแม่ของผู้ก่อเหตุเองก็รู้สึกเสียใจที่ลูกชายไปทำแบบนี้กับทางด้านของอดีตลูกสะใภ้นะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ต้องถามทางด้านดารณีแหละเพราะว่าดารณีบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่ยอมความแล้วก็มีการแจ้งความแต่ว่าตอนที่ช่วงคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยดารณีว่ายังไงลองฟังกันค่ะ
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยกันก่อนค่ะแล้วก็สงสารลูกด้วย ก็พ่อกับแม่เขาก็ดีกันด้วย ใช่ ก็คงต้องเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ต้อง ใช่ ก็มีแค่บอบช้ำที่ตามร่างกาย เราแบบคุยกันมันเข้ากันไม่ได้ค่ะแบบ ใช่ เขา ไม่เขาแบบตอนที่เลิกกันก็คือหมายว่า ตกลงกันแล้วว่า ตรงนี้นะเรื่องค่าใช้จ่ายลูกก็คือตรงนี้ก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายแล้วก็ขอติดต่อแค่เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอก็มาเมื่อวานนี้ก็มาเจอเป็น เหตุการณ์แบบนี้
คือเธอบอกว่าถ้าตกลงกับทางอดีตสามีได้เนี่ยบอกว่าจะไม่มายุ่งกับชีวิตเธอเนี่ยเธอก็อาจจะยอมถอนแจ้งความนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเช้านี้ค่ะล่าสุดเดินทางไปที่สน.ทุ่งครุแล้วก็ติดตามความคืบหน้าไปเจอกับพ่อของผู้ก่อเหตุหรือว่าพ่อของนายรัฐพงษ์ชื่อว่าคุณชเวงกิจนะคะคุณพ่อเนี่ยบอกว่ามันเสียใจอ่ะ
อืม
แล้วมันมีช่วงจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมลองดูนะคือคุณพ่อเนี่ยน้ำตาเหมือนคลอเบ้าแล้วก็บอกว่าเสียใจจริงๆไม่คาดคิดว่าลูกชายจะมาทำแบบนี้และที่เห็นอยู่ในอ้อมกอดเนี่ยคือหลานนะหลาน
ค่ะ
อุ้มหลานมาด้วย
ชายวัย3 ขวบ
ก็คือลูกของสองคนนั่นแหละ
ใช่ค่ะลองฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
ที่มานี่คือได้คุยกับเขาบ้างหรือยังอะคะ
คุยแต่ลูกชายผมยังไม่ได้คุยแต่ว่าลูกสะใภ้พอคุยบ้างแล้ว
เขาเป็นคนใจร้อนไหมพ่อปกติ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย นี่ก็ถามว่าพ่อเองก็เสียใจอะเนาะ
เสียใจเลยครับ เสียใจไหมเสียใจก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เหตุมันเกิดแล้วอะ
ลูกเราโมโหเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเอา
โอ้โหเรื่องห่วง เขาที่ยอมทำใจไม่ได้
แปลว่าฝ่ายหญิงคือมีคนอื่นแล้ว
แล้วก็มันไม่มีที่ ระบายด้วยเราแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ว่างเจอหน้าเขา
อืม
แล้วเขาไม่รู้จะเราก็เก็บอัดเก็บคล้ายๆเก็บอารมณ์ไว้คนเดียวอะแล้วไม่ปล่อยใครไม่ปล่อย
แปลว่าลูกชายรักภรรยามาก
ถามว่ารักมากไหมก็รักอะ รักหัวปักหัวปั๊มเลยเราคิดดูคิดอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละค่ะคุณพ่อก็เสียใจค่ะที่ลูกชายก็ทำลงไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีการเจรจากันได้ทั้งสองฝ่ายก็คิดว่าน่าจะมีการถอนแจ้งความค่ะ
อืม ค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้เห็นกับลูกแล้วก็คุณพ่อบอกด้วยนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงหลานเองหลานคนเดียวเลี้ยงได้สำหรับข้อหานะคะร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข่มขืนใจผู้อื่นนะคะอันนี้โทษหนักเลยนะเพราะไปลักพาตัวเขาแบบนี้นะคะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย